<coughs> โอเคนะ โอเคเนาะ โอเค คุณรู้เดี๋ยวผมจะทำอะไรต่อ โอเค Q&A จะไปตอบกัน ซึ่ง ตอบเอาไม่ถามมาน้อยกันจังวะ ช่างเถอะ อย่างน้อยก็อันนะ คำถามแรกกันเลย นายชอบใครในแชทวงเล็บเพื่อน ตอบยาก พ่อเป็นเพื่อนเหรอ น่าโอเค เดี๋ยวเรียงเลยรู้สึกอายนิดๆนะ ถ้าชอบใครชอบนายชอบใครเลยเพื่อน แบบเป็นในแชทแบบในเพื่อน โอเคนะ ถามไม่ได้อยากมา หมึก ถ้าชอบใครก็ถ้าในแชทนะในแชทแบบเป็นเพื่อนโอเค หมึกทอมนน อัด เทม ไม่เทม ไซโล คิดชื่ออยู่ แป๊บนะจำไม่ได้หมด แล้วก็ คนที่อยู่ในแชทนะ คนที่อยู่ในแชทใช่ เขาคือเพื่อนที่ดีทุกคนเป็นเพื่อนที่ดีใจไหม เอาล่ะคุณ นั่น คุณถามได้สุดยอดมาก ค่อนข้าง จะดี คำถามต่อไป ชอบวาดอะไรมากที่สุด ชอบวาดอะไรที่สุดเหรอ เนี่ย วาดแล้วเนี่ย เดี๋ยวอะไรไปแบบ ไม่ โทษที โอเค ชอบกินอะไรมากที่สุด รู้สึกว่าเคยถามรู้สึกว่าเคยตอบไปแล้วแฮะ ไข่ดาวเข้าใจบ่ โอเคนะไข่ดาว จบแล้วเด้อ2 ทีเองเหรอโอเค